ตลาดต้องชมถนนคนเดิน ริมโขงสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2จ้ะพี่น้องมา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 ชมสะพานมิตรภาพไทยลาวจ้ะที่มุกดาหาร มาชมแม่น้ำโขงนะคะ มาชมบรรยากาศแม่น้ำโขง เนี่ยค่ะ น้ำไหล น้ำไหล น้ำไหลเชี่ยว น้ำเยอะอยู่เด้อ เนี่ยมาชมชมชม น้องมารินซื้ออะไรคะ โอ้ ซื้อของเปรี้ยว นางชอบกินของเปรี้ยว นี่ค่ะ พามาชมสะพานมิตรภาพไทยลาวเด้อจ้า นี่ค่ะ บรรยากาศร่มรื่นน้ำไหล น้ำไหล นี่ค่ะ ฝั่งนั้นก็จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านเฮาเนาะจ้า เอาบรรยากาศสวยๆมาฝากเนาะมื้อนี้ท้องฟ้าสวยๆค่ะ แต่ว่าแดดก็ส่องนิดหน่อยนี่ค่ะ บรรยากาศริมน้ำโขง เป็นวิถีของชุมชนชาวมุกดาหารเนาะจ้า สวยๆงามๆ เอาบรรยากาศงามๆสวยๆมาฝากเด้อ เดี๋ยวไปฮอดถนนคนเดิน เขาเรียกอะไร ตลาดอินโดจีน มุกดาหาร เดี๋ยวจะเอาบรรยากาศสวยๆมาฝากอีกเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ